เอาละครับ สวัสดีครับ ผม yuri SS Star Hunter เพเกมนะครับ และเกมที่ท่านกำลังรับชมตรงนี้ก็คือเกม Forge of Empires นะครับ ใน part ที่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเป็น part ที่หนึ่งของ quest ที่มีชื่ออะไรวะ เดี๋ยวเราขอเก็บตังค์แบบ เข้ามานี่ก็แบบ ให้แนะนำตัวเลย อ่ะ part ที่หนึ่ง ของ quest ที่มีชื่อ โคลัมบัสนะครับ ท่านผู้ฟังที่รัก ฟังเรื่องราวของโคลัมบัส <coughs> เอาเสียงธรรมดา และปลุกการผจญภัยร่องทะเลให้มีชีวิตอีกครั้ง โคลัมบัสนี่คือเป็น นักสำรวจคนแรกนะครับ ที่พบเห็นดินแดนใหม่ในอเมริกานะครับ เกาะอเมริกาที่ใครรู้จักเกาะอเมริกา ก็คือคนนี้ เป็นนักสำรวจ พบเห็นนะครับ ทั่วโลกเลยแหละ เป็นชาวอเมริกาครับ ไม่รู้ใช่เปล่าวะ <laughs> อ่ะ ทีนี้เราก็มา ฟังจากที่ผมเล่าทั้งหมดเลยนะครับ ท่านผู้ฟังที่รักนี่คือเรื่องราวของนักสำรวจประเชิญภัยผู้ยิ่งใหญ่ ชายผู้ยืนหยัดในความเชื่อของตน โคลัมบัส อันนี้เดี๋ยวค่อยอ่าน ผู้ล่องเรือเพื่อค้นหาเส้นทางเดินเรือ ไปยังทวีปเอเชียแต่กลับพบสิ่งไม่คาดคิดมากมาย quest แรกของเขาก็คือให้ใช้ นี่ ทฤษฎีเดิมของผมก็คือผมจะใช้สิ่งนี้ กับสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่นะครับ ใครที่ดูคลิปที่มันแบบว่าอะไรนะ ที่ผมสอน ให้ไปช่วย สิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ก็ คงจะรู้ นะครับว่าทำยังไง ถ้าสมมติว่า ช่อง อะไรนะ ค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์มันเต็ม มันทำไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ส่ง คะแนนให้เพื่อนบ้านไป คนที่ผมจะส่งคะแนนก็คือก๊อฟบีบีนะครับ เอา อะไรวะ message quest อีกเหรอ โอ้นี่ไงได้แล้ว อ่ะ ช่วยเหลือเพื่อนมันก็ได้ดีเลยแหละ ได้มาแล้ว แพ็กเกจนะครับ เอาละท่านผู้ฟังที่รัก เส้นทางการค้าไปยังทวีปเอเชียเป็นหัวใจสำคัญของ การ ช่วงชิงความเป็นใหญ่ ทางเศรษฐกิจของอาณาจักรต่างๆในยุโรปโคลัมบัส วางแผนการเดินทางไปยังอินเดียตะวันออก โดยเดินเรือมุ่งไปทางตะวันตกข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกแทนที่จะไป ทางทิศตะวันออก คนเนี้ยเป็นส่วนใหญ่ถ้าผมได้ยินนะคือเขาใช้เรือสำรวจทั่วโลกเลย ก็ ไม่รู้สิ ผมเคยอ่านนั่นแหละถ้าใครรู้เรื่องของโคลัมบัส ก็รู้ไปแต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็ ฟังผมก็ได้ อาจจะเล่าไม่หมดนั่นแหละ ก็ผ่านทาง quest ที่ผม ได้ รีวิวให้พวกคุณดูนะครับ quest มันบอกว่าให้ซื้อคะแนนเหรอ เล่นไม่ยาก เพราะไม่อย่างนั้นผมจะเกณฑ์มาทำไม 400K เพื่อมาซื้อคะแนนไง อ่ะ เราก็ทำการละเลงซื้อซะ เสร็จแล้ว ได้น้ำมันดิน ขอบคุณครับ ท่านผู้ฟังที่รัก มันเป็นการ ที่ปลื้ม ไปด้วยความหวัง แต่เสี่ยงอันตราย ยิ่งนัก ทั้งยังมีค่าใช้จ่ายสูงมาก โคลัมบัสพยายามขอเงินทุนสนับสนุนจากชาติต่างๆ ทั้ง เจ โน เวนิส โปรตุเกส และอังกฤษ แต่ไม่มีอาณาจักรใดให้การสนับสนุน ตอนนั้นเนี่ย ที่โคลัมบัสเขาไปสำรวจทั่วโลกอะ อะไรนะ มันมีค่าใช้จ่ายในการเป็นอยู่ในความ พักอาศัยอะไรเงี้ย พักชั่วคราวเงี้ย เพราะว่าการเดินทางไกลมันต้องใช้ตังค์เยอะ ใช่ไหมครับ และ ไปขอเงินสนับสนุนจากเจโนส เวนิส แล้วก็โปรตุเกส อังกฤษ อะไรเงี้ย ไม่มีราชนะ ไม่มีอาณาจักรไหน ไม่มีกษัตริย์องค์ใดที่สนับสนุนเขาเลยนะครับ แล้วตอนนี้เข้าเรื่องกับ quest นะครับ ให้ตกแต่ง ไม่ยาก ทำในกิล <laughs> กดนี่เลย อะไรเนี่ย มีแค่4คลิปก็สั้นสิวะ <laughs> ขอดูแป๊บ คลิป6นาทีเองอ่ะ เสร็จ quest แล้วได้อะไร สุ่มอะไร โอ้ สุ่มลูกปั้นซูดรูเตี๋ยว นะครับ เสียวรูตุ๊ด ปิดไป หลังจาก พยายามวิ่งเต้นมาหลายปี ในที่สุด พระมหากษัตริย์สเปน สมเด็จพระราชินี อะไรเนี่ย พระราชินี นาอิซาเบธ นาอิซาเบธที่1 และสมเด็จพระเจ้าโฟดินานที่2 ก็ตกลงให้เงินทุนสนับสนุนก็คือ หลังจากไปหลายปีนะสัก 2-3 ปีมั้ง ขอไปขอมาแล้วทีเนี้ย มีกษัตริย์แห่งสเปนกับ แล้วก็ กษัตริย์สเปนก็น่าจะเป็นนางอิซาเบธที่1 แล้วก็เนี่ย พระราชินีโฟดินานที่2 ก็ให้เงินทุนสนับสนุนนะครับ เข้าเรื่อง quest ก็คือ ให้เก็บ รวบรวมสินค้า 20 ชนิด แล้วไปหาจากไหนอ่ะ เงิบเลย สตันเลยเนี่ย อะไรเม ตั้ง 20 ชนิดแล้ว ผมจะไปหาจากไหนครับ เฮ้ย มันได้อยู่เว้ย เมื่อกี้ผมไปซื้อเว้ย เดี๋ยวทำให้ดูเลย เมื่อกี้ผมลนไง คือเมื่อกี้ ผมบอกว่า เฮ้ย ผมจะไปหาสินค้ามาจากไหน 20 อัน ผมลองกดนี้เว้ย ผมบอกว่า แลกไม้ใช่ป่ะ สีย้อมใช่ป่ะ เมื่อกี้ผมเอาสีย้อมป่ะ มันขึ้นมา1ครับ อ๋อ เข้าใจละ สรุปก็คือนี่เว้ย <laughs> ให้ ผมว่าจะซื้อ ไหนๆก็เข้าตลาดแล้ว ผมจะซื้อเพื่อนบ้านซะหน่อย หลักการที่ไม่เสียคะแนนนะ ถ้าเราจะซื้อของใน เยอะๆ ไปซื้อในกิลด์ นะครับ เอาเท่าที่มีอ่ะ นี่ไง เจอละ ต้องการใหม่พอดีเลย ผมก็ซื้อไป แค่ชิ้นเดียวนะ 20 ชนิดแล้วมันมาจากไหน ผมก็นึกว่าซื้อ เหล็กมั่งเอ๋ย สีเอ๋ย ไม้เอ๋ย มันมาเป็น 20 <laughs> ฟุก ฟุกชี้เชี่ยเลยครับ <laughs> ได้เฉยอ่ะ รับของ รับเพชรไป โอเค เมื่อมีจักรวรรดิ สเปนได้ ให้การสนับใกล้ ให้การหนุนหลัง โคลัมบัสจึงสามารถจัดหาเรือ ทั้งเรือแล้วก็ ทุนต่างๆที่จะต้องใช้เสบียงอะไรเงี้ย ได้จำนวน3ลำ ได้เรือ3ลำ รวมทั้งชักชวนลูกเรือฝีมือดีให้เข้าร่วมเดินทางได้ และ ออกเดินทาง ออกเดินเรือสู่โลกใหม่ เมื่อวันที่3สิงหาคม คริสต์ศักราช 1492 โอ้โห 600 ปีเลย เกือบ600 ปีอ่ะ เลยแล้วมั้ง 600 ปีมั้ง ไม่รู้ใช่หรือเปล่า 500 ปีหรือ 600 ปี นำไปสู่การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ ที่ต้องจารึก ไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ โอเค และ เควสที่เขาให้ทำก็คือ ทำการผลิตที่ใช้ ก็คือเครื่องมือ ผลิตใน 4 ชั่วโมง แล้วก็รวบรวมเหรียญ แต่ก่อนอื่นจ้างทหารก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้างั้น เราผลิต4ชั่วโมงก็อีก4ชั่วโมงก็คือ 7โมงเช้าอ่ะ ผมว่าง โอเค ผลิต4ชั่วโมง ก็เสร็จไปแล้ว part ที่1ของโคลัมบัสก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมดูคลิป นี้แล้วก็แชร์คลิปกันเยอะๆนะครับ ดู เพื่อเก็บบรรยากาศระลึกบรรยากาศแล้วก็มาทำ quest เพื่อชิงรางวัลเอาหน้าแล้วก็อันนี้ นะครับ ที่พำนักยอดนักรบ โอเค ผม yuriStarHunter ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ